โอเคอ่านแล้วไอสัตว์มาแล้วเหี้ย part สองไอสัตว์มาเลย แม่งเอ้ย
ด่านนี้ด่าน
ใครใครอยู่กับกูวะไอ้การไอ้การ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอเลยเหรอเฮ้ยเจอเลยเหรอ
ตัวอะไรอะ
เจอนะ
The Pig The Pig เปล่าวะ
โอ้
จะเช็คเฮกรูนแล้วกดแล้วมันดันมีไอ้นี่พอดี
โอ้แม่งเอ้ยแม่งมาเร็วมากเลยอะ
เดอะพิกเดอะพิกอะไรทำไมตีแล้วแบบ
เดี๋ยว ตัวเหี้ยอะไรวะ
พลิกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ลี
เดี๋ยวเพลก็แบบ
รีเจียนเลย
เจียนไอสัตว์
เราเห็นละ
ไอสัตว์แม่ง
ตาดำผิดละ
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งใส่แบบถุงแบบสีแดงอะ ไอ้เหี้ยหัวไอ้
ไอ้เหี้ย
เจอแค่สีแดงกูนึกว่า The Pig ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพลิกไอ้เหี้ยเมื่อก่อนเป็นสีแดงใช่เหรอวะ
ไม่รู้ดิ
ไม่ไม่รีเจียนมันใส่เสื้อคลุมหมดเลย
เออไอ้นี่มันใส่เสื้อสีแดงอะมันเหมือน The Pig เลยไอ้เหี้ย
แล้ว
ได้ไหน
ลุงบีมลุงคินไม่มาปั่นกับเรา
อยู่ตรงบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
อยู่ตรง แอล ที อ่ะ แอล ที แถวๆมึงอ่ะ
แอล ที เหรอแป๊บนึงแป๊บนึง ไอสัตว์กูปิดแจ้งเตือนแล้วมันยังเด้งอยู่วะ เฮ้ย
ทำไมเหมือนมีคนมาอยู่กับใกล้ๆกูแล้วกูใจสั่นวะ
ไหน แอล ที วะ
คินไม่มานั่งปั่นกับเรา
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เรากลัวมันวิ่งมาแล้วโดนหมดเลยไงเราก็เลยไม่อยากปั่น
ให้มันอยู่กับไอ้นาย
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่ไม่อยู่กับไอ้นายแล้ว
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
อยู่ในบ้านใหญ่
อยู่ในแถวนู้นน่ะที่กูไปปั่นอ่ะ แอล ที อ่ะ
เฮ้ยมาอยู่กูแล้วไอ้เหี้ย มาดิสัตว์มาดิสัตว์
ไอการตามมา มันอยู่ไหนมึงก็บอกด้วยเฮียจะรู้ไหมล่ะ
กูอยู่ตรงไหนวะ
ด่านนี้มันเปลี่ยนไปเยอะจังวะ
ไม่ต้องบอกอะไรอ่ะ
กูอยู่ตรงเครื่องที่เสร็จไปเมื่อกี้
ใช่เหรอ
อ๋อตรง
อืม กูมีบอลโล่ไอการแต่มึงไป ไป
มันวิ่งมามันมันเปิด skill วิ่งมาเลยไอ้คินอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไป เดี๋ยว skill มันไอ้นี่พอดี
กูวิ่งฉีกออก
เราเนียนนะ เห็นเราปะวะ
ใคร นายไหน
อยู่ตรงที่เครื่องเสร็จอะอยู่ใกล้ๆนั้น
ไอการไปช่วยได้ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนวะ
อุ้ยชิปเป่งตาดำติดเฮ้ยมันมันเห็นปะวะมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไหนวะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงอยู่ไหนวะกูมาแล้วเครื่องเสร็จ
เราเราไอ้นี่ละ
เครื่องเสร็จข้างๆเนี่ยเจอเจอเจอ เฮ้ย ไอ้ลากมันเนี่ย
บ้านเล็ก
โอ้โหเต็มหน้ากูเลย
บ้านเล็กขวาบนคิน
ไปดึงเพื่อนดิไอ้เหี้ย
บ้านเล็กขวาบน
กูมาตรงบ้านเล็กแล้ว อยู่ไหนกันวะ
โอ้โห
เจอแล้ว
อย่างเซ็งอ่ะวิ่งมาแล้วได้ยินแต่เสียงแล้วหาตัวไม่เจอ
ฮิวเร็วฮิวเร็วฮิวเร็ว
โอ้โห โอเค
โอ้ยเหี้ยเหมือนจะหลุดโอ้โหเกือบจะหลุดแล้ว ไปแล้วจ้าบาร์บีคิว
มามาเขาเปิด skill วิ่งมาเลย
สามคนนี่ยับวิ่งแยกๆกันดิ
ไม่มันวิ่งมาไม่ถึงหรอก
ไม่ โบก็ให้หนึ่งคน
ถอยเพื่อน Save the best ป่ะวะ
มีทางหลังอ่ะกูมีทางหลังอ่ะ
แม่งมากูแล้ววะ มากูว่ะเฮ้ย
กูมีทางหลังอาจจะช่วยได้นิดนึง ไอ้ก้าก็มีทางหลังดึงมาเลยก็ได้
อุ้ยโดนโดนแล้วจ้าโดนแล้วจ้า
ไอ้นายวิ่งมาเลยแถวๆนี้
ดึงเลย
ดึงแล้วเราต้อง trade อะดิ
ไม่ไม่กูมีทางหลังมีทางหลัง
ไม่ไม่มันเอาไอ้นายมันไม่มันไม่สนใจ
มันไม่ ฮิวไหนอยได้ปะมีฮิวปะ ฮิวไปเลยฮิวไปเลย
อยู่ตรงนี้เนี่ยนะ
เลยเดี๋ยวล้มก็จะแทงนะ
อุ้ยโดนโอ้โห แอล ที อื้อหือนานอยู่นานอยู่
ไอ้คินไปปั่นไฟไปเดี๋ยวเรารอช่วย
มันไฟตรงไหนดิ
โอ้ย
ปั่นนู่นเนี่ย
กู แอล ที เป็นแมทที่กูที่ชอบชอบสุดละ เล่นง่ายดิ โอ้ย
อืม เอลเอลซีเป็นแมทที่มึงตายบ่อยสุดละ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันก็ต้องตายวะไม่มีไม้เนี่ย แต่กูถนัดดี
วิตาดำติด
การ เล่นก่อนเล่นก่อนก็ได้
การฉีกไป
เฮ้ยกันเข้าตูน
อ่ะแม่งฉกตู้
ไอ้ ไอ้เหี้ย
แม่งฉกผิดตู้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้เหรอวะ
เจอไปก่อนสเต็ปนี้เจอไปก่อน
ไอ้เหี้ยได้โอ้ยาวเลยมึง
เออมึงเข้าตู้แล้วก็ออกเหรอ
ไม่มันมันมัน
แม่งเราเข้าตู้ปั๊บแม่งยืนจ้องหน้าตู้เว้ยแล้วพอแม่งจะเปิดตู้เรากระโดดออกมาเว้ยแม่งเปิดตู้ข้างๆแม่งแครนแม่ง
มันเปิดผิด ไอ้เหี้ย what
นายอยู่ไหนนายอยู่ไหนกูจะไปช่วยมึง
แครน
มาดิมาดิมาดิเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเร็วไอ้เหี้ยมาเร็วเพื่อนมา
ก็มันมีบอลโล่ให้มันไม่ได้เสียงหัวใจมันไม่ได้
เอาเอาเอานี่มึงนี่วะ นี่นี่มึงวะเนี่ย
เออไอ้กายอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปปั่นไปเราเฟสแรกเอง เอ้ยไม่มันไม่เอาเราแล้วมันจะชิ่ง
ไอ้ควายฟันไม่โดนไอ้เหี้ยโง่
อยู่ แอล ที แอบตู้อยู่ โอไปแล้ว
เฮ้ยแอบตู้มันเปิด skill มันเห็นนะเห็นยันในตู้เลย
อืมไม่แต่มันยังไม่ฟันเนี่ย
อยู่ไหนวะเฮ้ย อะไรกลัวไม้เกินกลัวไม้เกินไอเวน
ขอโทเทมด้วย
เอาเฮ้ยใครอยู่เนี่ยน่ะ ไม่มันกลัวไม้เว้ยคนเนี้ย
มึงก็กลัวแต่มึงแดกไม้ไง
ว้าไม่ใช่แล้ว
มันกลัวไม้แต่มึงแดกไม้
เฮ้ยเมื่อกี้กูไม่ได้พับด้วยเมื่อกี้กูแบบกูลองเชิงมันอยู่
อืม
กี้อุตส่าห์ไม่พับด้วย
มาหาเหมือนจะมาหาอยู่บ้านฟ้าพี่อยู่บ้านฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมันฟาวเชี่ยเอ้ยกูมาทำไมเนี่ย
แม่งเอ้ยเข้าตู้ไม่ทัน
กันหน้าต่างเหรอ
โอ้วิ่งฉีกกับยับ
นายนายมาฮิวเรามาฮิวเราหน่อยเราอยู่หน้าตู้อะเห็นปะ
เราอยู่แอลทีกันอยู่ แอล ที นั่นอยู่ไหนโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
เห็นแล้วปะเนี่ย
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่เครื่องแรกที่ปั่นเสร็จ โอ้โห อยู่ แอล ที ใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่
อืม
ฮะ
มันมันชิ่งแล้วมันชิ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี้เอง โอ้ ชิ่งอย่างนี้แม่งไม่ได้ฆ่าใครหรอก ชิ่งทั้ง game
โอ้ยมันชิ่งอีกแล้ว
ไม่มันฮาโนฮานา
เออ
มันชิ่งชิ่งอีกแล้วอ่ะ กูเพิ่งคิวไปเมื่อกี้ ยี่ห่าเออ
แอลที ปั่นเสร็จไปยัง
แอล ที ยังยังยังเมื่อกี้แม่งแม่งมาหากู
นายมาเครื่องบ้านฟ้าหน่อย
เออเครื่องมันปลาเหรอทำหนึ่งมัน มาละมาละมาละ
เฮ้ย
แมสแมสตัวนี้แม่งโคตรสวยอะ
เพื่อนลากเข้าบ้านฟ้ามาแล้ว
คือแบบโดดจาก แอล ที ใช่ปะเข้าหน้าต่างไปเขาแล้วก็โดดออกมาแล้วก็มีแมสเทพให้เล่น
อยู่กับเพื่อนแถวบ้านฟ้า
กูแตกกูแตก
เอาอยู่กับนายเหรอ
โอ้ย เออเมื่อกี้อยู่กับเราอยู่
เฟสแรกเนี่ย
ไปสองไปสองอ่ะ
เฮ้ย นานอยู่นานอยู่
กี้เล่นในนั้นอยู่บ้านเล็ก
พับบ้านเล็กไปยัง
ของ
ยังยังยัง อีกเครื่องเดียว กูจะตายก่อนไหมเนี่ย
วิ่งวิ่งมันวิ่งไปละ
มันมันมันปลด stealth แล้วไอ้ไม่ stealth อ่ะปลดไอ้นี่
ฮิว แม่งชิ่งชิ่งเก่งชิบหายคนเนี้ย
เอากูนะ
เฮ้ยแทงหลังกูมาแล้วนะ เหลือเครื่องเครื่องตรงนี้ไหม
หายไปละ
เอาเครื่องนี้เสร็จแล้ว
ไม่เอากูละ
ไม่ไม่ทางนั้นไม่น่ามีเครื่อง
เหลือ แอล ที อ่ะ
เข้าไปในปราสาท
แอลที ปั่นเสร็จยังไม่รู้
นู่นเครื่องตรง แอล ที อ่ะ
มันมาตรงเครื่องแรกที่ปั่นเสร็จอ่ะ
อืม
แม่งมาอีกแล้ว
ไปลงละครสัตว์ละ
ปั่นอยู่บนบ้าน ปั่นอยู่บนบ้านผีมาผีมา
โอเคสวย
ผีมันเฝ้าเครื่อง แอล ที ไปปั่นเครื่องอื่นแล้ว
ปั่นอยู่เครื่องบนบ้านอ่ะ
โอเคปั่นปั่นเลยปั่นเลย
เออ
มันอยู่ แอล ที มันไล่เพื่อนอยู่
อุ้ยเช็ดเข้
มันอยู่ไหนวะสรุป
ทำไมตาดำตาดำมองไม่เห็นมาอยู่บนบ้านละ ตาดำมองไม่เห็นเฉย
ปั่นเครื่อง แอลที แล้ว
ไม้ไม่มี แตก
จิ้มไม่เสร็จเลยละกัน มีถีบเครื่องแรงครับปะ
น่าจะ
มีธาโนธานาแล้วก็มีกั้นหน้าต่างเซิร์กอะไรไม่รู้
ครบแล้วเนี่ยว่ะ
ไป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 วิ่งไปด้วยความเร็วสูง
เอาให้เสร็จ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  ไอ้เหี้ยังไม่โนวันห้าสุดเลย
ไม่ไม่
โอ
อุ้ย้
ย
มันมันมีนี่นะ มันมันชื่ออะไรวะ
มันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากู
มันมันโมลีเราได้เลยอะมันโมลีเราได้เลย
ประตูไหนไว้กันกูลืม
มันจะฆ่ากูมาดิสัตว์กูยอมตายมาดิ
นี่บอก
มามึงมาเอาเฮ้ยไม่เอากูแล้ว มันทิ้งกู
มันจะมาโมลีเราไอ้คิน มันโมลีเราได้เลย
ได้กูบังให้ กูบังให้ไหม
ลองโนวัน หาไปหาประตูไปหาประตูเปิดไปหาประตูเปิดเดี๋ยวเล่นบ้านฟ้าให้
กูต้องรีบไปเปิดประตูแล้ว กูไปประตูแล้ว
เรามีแทงหลังอยู่ เฮ้ยแต่เราต้องเข้าตู้นะ
ไม่มีไม่มีไม่มี เทได้ละเทได้ละ มันไม่เอากูนะ
กูประตูประตูตรงประตูตรงไหนวะ
มันจะเอาไว้การ มึงบอกกูดิถ้าจะ แอล ที อะตรงไหนอะ
แอล ที เดินตรงมามันจะเจอประตู
ชิปเป๋ง
ประตูอยู่เครื่องแรกที่ปั่นเสร็จไอ้การ
ตายยากไม่ออกกูโดนโมลิเรียบร้อย
ก็บอกอยู่ให้ไปเทรดให้ไหม
มีแทงหลังมันจะเข้าตู้
มันนี่โมลีไม่เหรอ มันมีโมลีด้วยเหรอ
เออเอาหมดนี้มาด้วยเหรอ เชี่ยเพิ่งรู้
ไม่ไม่ไม่เราขาแมงมุม
อ๋อ
ฮิวกูสิ
เอาฮิวดิ เอา
เอา
เอาเอา
เอาเอา
เอาฮิวไม่ได้สัตว์เอาฮิวไม่ได้
อ๋อมันอยู่ไม่ได้
โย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 โอ้ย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 
ตู้มโนวัน อ๋อไม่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 
โอ้ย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  วู้ เฮ้ย
สวย